นิพพานทางความจำเราก็เรียนมาแล้วเราก็สงสัยเหมือนกันพอนิพพานในความจริงขึ้นในหัวใจแล้วไม่สงสัยอ๋ออย่างนี้หรือเท่านั้นตอบออกจากว่าอ๋ออย่างนี้หรือออกไปเลยเชียวนิพพานเป็นอัตตาหรืออนัตตาวะนิพพาน พระพุทธเจ้าทรงมาทรงสอนไว้ว่ามรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง นิพพานไม่มีสองกับอัตตาและ ที่สามกับอนัตตาไม่มี นิพพานมีหนึ่งเท่านั้นนิพพานคือนิพพาน เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ คำว่า นิพพานเป็นอนัตตานะถ้านิพพานอนัตตาก็ดีอัตตาก็ดีเป็นทางก้าวเดินเพื่อพระนิพพานไม่ใช่พระนิพพาน ผู้ที่จะถึงพระนิพพานต้อง ก้าวเดินผ่านอัตตาและอนัตตาซึ่งเป็นทางเดินนี้สิ้นสุดลงแล้ว ก็เป็นวิมุตติขึ้นมาเป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วนั่นคือพระนิพพาน อัตตาอนัตตานี่เป็นทางก้าวเดินเพื่อพระนิพพานไม่ใช่พระนิพพาน เทียบเหมือนกับว่า บันไดเราขึ้นไปบ้านนะ เหยียบย่างขึ้นไปบ้านเมื่อถึงบ้านแล้วบ้านก็เป็นบ้านบันไดก็เป็นบันได จะเอาบ้านมา เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับบันไดไม่ได้นี่ก็เหมือนกันเมื่อก้าวเดินจากไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาและอัตตานี่ถึงที่สุดคือวิมุตติเรียบร้อยแล้ว นิพพานก็เป็นนิพพาน เนจังทุกขังอนัตตานี่จึงเป็นทางเดินก็เป็นทางเดินจะเป็นอันเดียวกันไม่ได้ ถ้ามันเห็นในวิถีจิตที่มันก้าวเดินนะสิมันถึงชัดเราเรียนมาเหมือนกันเลยนะเราไม่ได้เราหายสงสัยเมื่อไหร่สงสัยตลอดเขาว่าอะไรก็งูปลาปลาไปตามเขาพอมันเปิดขึ้นในหัวใจนี่นะอ๋อทันทีเท่านั้นเพราะฉะนั้นนี่กล้าตอบเลยสิใครจะว่าผิดว่าถูกก็แล้วแต่ใครเราไม่ได้มีผิดมีถูกกับใครเราเอาความจริงไปตอบมันไป นิพพานคือนิพพานนะ ถ้าว่านิพพานเป็นอนัตตานิพพานก็เป็นไตรลักษณ์สินั่นมีวิเศษวิโสอะไร พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาเพื่อพระนิพพานก็เมื่อจิตเป็นนิพพานแล้วพระนิพพานยังมาเป็นอนัตตาอีกพระนิพพานก็เป็นไตรลักษณ์เสนั่นใช่ไหมล่ะแล้วนิพพานจะเป็นของเลิศเลอได้ยังไงไตรลักษณ์นี่เป็นทางเดินเพื่อพระนิพพานก็เมื่อไปถึงพระนิพพานแล้วทำไมนิพพานจะมาเป็นอนัตตาอีกอนัตตาก็เป็นไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาใช่ไหมฮั่นก็เห็นชัดๆอยู่นั่นอัตตาก็อัตตาทิ้งอุหัตตาฮั่น พระพุทธเจ้าแสดงไว้แก่โมคคลาช ข้อสิบหกคน สุนิโตโลกังเวคสุโมคคลาจสดาสโตอัตตาทิ้งอุหัตจาเอวังมัจจุตโรสียา เมื่อแปลออกแล้วว่าดูก่อนโมคคลาช เธอจึงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อ พิจารณาโลกให้เป็นของสูญเปล่า